เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ มีใครคนอื่นในใจไหมนะคะ ที่รู้สึกดีนะคะ ซึ่งการทำนายครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายในความสัมพันธ์ที่แบบคบกันเป็นแฟน สามีภรรยาเป็นคนรักนะคะ หรืออาจจะมีในลักษณะที่แบบว่าเข้ามาคุยๆอยากสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ ซึ่งคุณอยากรู้ว่าเขาคนนี้นะคะ นอกจากคุณแล้วอ่ะยังมีคนอื่นอยู่ในใจไหมนะคะ วันนี้เราจะมา รับคำทำนายจากการแรนดอม ไพ่ยิปซีไปพร้อมๆกันนะคะ สื่อจิตถึงเขาคนนั้นเนาะเพื่อที่จะเป็นพลังงานสื่อถึงคุณนะคะ อยากรู้ว่าแนวโน้มความรู้สึกเขาตอนนี้นะคะ นอกจากตัวคุณแล้วอ่ะเขายังมีคนอื่นในใจไหมนะคะ จากพลังงานของไพ่นะคะเมสเสจที่ส่งถึงนะคะไพ่บอกว่าในช่วงนี้นะคะ คุณกับเขาว่ามีปัญหากันบ่อยครั้งหรือเปล่านะคะ มีความขัดแย้งกันบ่อยครั้งหรือเปล่านะคะ บางทีอาจจะรู้สึกว่าการต้องการอยากจะปลีกตัวหรือว่าห่างกันสักพักไหมนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือหรือเขาก็ได้นะคะ ที่ช่วงนี้คือแบบเหมือนเรามีปัญหากระทบกระทั่งกันบ่อยครั้ง มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่าอยากจะอยู่ห่างกันสักพัก หรือบางทีคุณรู้สึกว่าเขาอะห่างคุณออกไปนะคะ เพราะว่าในช่วงที่แบบห่างกันนะคะ มันอาจจะมีแบบใครคนอื่นเข้ามาแทรกระหว่างความสัมพันธ์คุณกับเขานะคะ พลังงานที่ไพ่สื่อนะคะ ก็เหมือนกันแบบว่าให้กลับมาพูดคุยกันนะคะ คือแบบอย่าเว้นช่วงให้มันมีแบบรู้สึกแบบใครคนใดคนหนึ่งอยู่เพียงลำพังนานเกินไปนะคะ เพราะโอกาสที่แบบว่าจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันมีเข้ามานะคะ การที่มาพูดคุยกันทำความเข้าใจกันนะคะ เหมือนแบบยอมรับความเป็นจริงแหละว่าณตอนนี้ทั้งคุณและเขาอ่ะรู้สึกยังไงต่อกันนะคะ หรือถ้าคุณมองว่าเขามีคนอื่นไหมนะคะ ถ้าดูแล้วนะคะ เขาจะมีคนอื่นก็ต่อเมื่อแบบรู้สึกว่าเขารู้สึกอยู่เพียงลำพังนะคะ เหมือนแบบพอมันมีปัญหากันบ่อยขึ้นนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาอะด้วยความที่แบบบางทีพอมีปัญหากันบ่อยขึ้น ต่างคนต่างมีอีโก้ไม่พูดคุยกันนะคะ ปล่อยให้อีกคนนึงอะอยู่เพียงลำพัง หรือรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ การที่จะมีใครคนอื่นเข้ามาแทรกมันก็จะมีโอกาสได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานที่ไพ่สื่อระหว่างคุณกับเขานะคะ ถ้าคุณสงสัยว่าเอ๊ะเขามีใครในใจไหม พลังงานที่ไพ่บอกก็คือว่าให้กลับมาคุยกันนะคะ การกลับมาคุยกันทำความเข้าใจกันตกลงกัน ถามความรู้สึกระหว่างกันนะคะ มันจะทำให้ทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ ถ้าคุยกันเข้าใจนะคะ โอกาสที่จะกลับมาคืนดีที่คุณจะได้เขากลับคืนมา หรือว่าความรู้สึกแบบว่าดีๆต่อกันอ่ะ มันจะมีแนวโน้มเป็นไปได้สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าณตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นมีใครคนอื่น ในใจไหมนอกจากคุณนะคะ มองได้ว่าคือตอนนี้คือเขาอะยังไม่มีหรอกนะคะ คือเขาแค่แบบเหมือนแบบรู้สึกว่า ด้วยที่แบบพออยู่ด้วยกันเจอกันแล้วมันมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ่อยนะคะ ต่างคนอาจจะเป็นทั้งคุณหรือว่าเขาก็ได้นะคะ ตอนนี้ที่แบบว่าอยากจะห่างกันอยากจะอยู่เพียงลำพังนะคะ ในช่วงที่แบบว่ามีปัญหากันนี่แหละช่วงที่อยู่เพียงลำพังเนี่ยโอกาสที่จะมีคนอื่นเข้ามาแทรกอ่ะมันก็จะมีความเป็นไปได้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำจากไพ่ที่สื่อถึงระหว่างคุณกับเขาก็คือเหมือนแบบ กลับมาคุยกันนะคะ ตกลงกัน ยอมรับความรู้สึกที่เป็นจริงที่มีต่อกันนะคะ ถ้ายังรักกันตกลงกันนะคะ คือเหมือนกับแบบว่าคุณและเขาอาจจะสามารถกลับมามีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ ลดอีโก้ลงนะคะ เรื่องไหนที่แบบปรับกันได้ เรื่องไหนที่ยอมกันได้ ก็คือเหมือนกับยอมนะคะ ยอมในที่นี้หมายถึงว่ายอมปรับยอมเปลี่ยนนะคะ เจอกันครึ่งทางนะคะ หรือในอีกทางหนึ่งนะคะ ในในกรณีที่แบบว่ากลับมาคุยกันตกลงกันนะคะ บางทีอาจจะไม่ได้แบบกลับไปมีความสัมพันธ์แบบเดิม แต่เป็นการตกลงกันด้วยดีนะคะ มันจะทำให้ทั้งคุณและเขานะ พูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะกลับมารักษาความสัมพันธ์เหมือนเดิมได้นะคะ มันก็จะทำให้ทั้งคุณและเขาอะจบกันด้วยดีนะคะ เพราะว่าจากพลังงานที่ไพ่สื่อนะตอนเนี้ยเหมือนกับคุณกับเขาคือแบบ ด้วยที่แบบคุณอาจจะคิดว่าเขามีใครคนอื่นหรือเปล่านะคะ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหา คือต่างคนต่างไม่ยอมกลับมาพูดคุยกัน พอห่างกันสักพักไม่พูดคุยกัน หรือบางทีอ่ะแม้จะอยู่ด้วยกันพอมันมีปัญหากันนะคะ ความรู้สึกมันก็จะเหมือนกับแบบว่าฉันอยู่คนเดียว ฉันแบบคือแบบเหงาๆ เหมือนไม่มีเขาอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งถ้ามันเกิดในความสัมพันธ์ในลักษณะเนี้ยนะคะ การที่จะมีคนอื่นหรือความสัมพันธ์อื่นๆ หรือนอกเหนือจากคุณและเขาอะเข้ามาแทรก โอกาสมันก็จะเป็นไปได้ง่ายนะคะ พลังงานที่ไพ่บอกคือคุยกันเถอะ ตกลงกันเถอะนะคะ ถ้าหากว่าคุณและเขาอะ แบบไม่ได้รู้สึกต่อกันเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็คือพูดตกลงกันด้วยดีนะคะ พอดูแล้วเนาะ ถ้าตกลงกันด้วยดีอะ ทั้งคุณและเขาอะมันก็จะรู้สึกแบบว่าไม่ได้แบบ ถ้าหากว่าเป็นการจบความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ อย่างน้อยคือคุณก็จะแบบไปได้แบบเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ หรือถ้าเกิดว่ายังรักกันอยู่นะคะ ไพ่บอกว่ามันก็จะทำให้แบบรู้สึกแบบได้รับความสุขเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าถ้าหากในกรณีที่แบบว่าพอคุยกันแล้วตกลงกันแล้วนะคะ ถ้ามันไปต่อไม่ได้ พลังงานที่ไพ่อยากจะสื่อถึงคุณน่ะ มันคืออะไรนะคะ มาขอไพ่เพิ่มนะคะ อีกสามใบเนาะ ถ้าในกรณีที่แบบพูดคุยกันแล้วตกลงกันแล้วนะคะ แต่แบบไปต่อกันไม่ได้นะคะ แนวโน้มเนาะของคุณนะคะ ไพ่จะให้คำแนะนำอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจแบบอุ๊ยมันไปต่อกันไม่ได้แล้วนะคะ อ่า มาดูข้อความคำแนะนำคำทำนายนะคะ ไพ่บอกว่าถ้าในเมื่อมันไปต่อไม่ได้นะคะ ในกรณีที่คุณกับเขาไปต่อกันไม่ได้นะคะ มันก็จะเป็นช่วงที่แบบเหมือนกับแบบเป็นช่วงพักฟื้น ฟื้นฟูจิตใจตัวเองนะคะ และในไม่ช้านะคะ มันจะมีคนมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆนะคะ และเขาอ่ะมุ่งมั่นจริงจังกับคุณบอกได้เลยว่าคนคนนี้นะคะ เหมือนกับเป็นรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในกรณีที่แบบคุณคิดว่าเอ๊ะมันไปต่อกันไม่ได้นะคะ โอกาสที่จะเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ความจริงใจใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณเป็นรักครั้งใหม่นะคะ ซึ่งมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ตัวเนี้ยนะคะ พลังงานไพ่ที่สื่อถึงคุณเนาะ ทีนี้ถ้ามาดูว่าในกรณีที่แบบถ้าคุณกับเขากลับมา มีความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ กลับมาคืนดีคุยกันตกลงกันเข้าใจแนวโน้มมันจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาขอไพ่เพิ่มอีกสามใบนะคะ ในกรณีที่คุณกับเขานะคะ ตกลงกันได้แล้วคืนดีกันแล้วนะคะ ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นไหมนะคะ พลังงานที่ไพ่จะสื่อนะคะ อันนี้ก็จะมีอยู่สองทางนะคะ มาดูพลังงานของไพ่ ถ้าในกรณีที่กลับมาคืนดีกัน กลับมาคบกันนะคะ ดูแล้วเหมือนรู้สึกว่า มันก็จะยังแบบไม่ได้ happy เนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นคนหรือเขาอะที่ไม่ยอมปรับนะคะ อารมณ์แล้วก็อีโก้นะคะ การที่ไม่ยอมปรับเปลี่ยนนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นะคะ กลับไปแบบเหมือนเดิมนะคะคำว่าเหมือนเดิมในที่นี้ก็คือมีปัญหากัน มีความทุกข์ใจนะคะ คือแบบไม่ได้มีความสุขในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ก็คือพลังงานที่ไพ่สื่อเนาะ ซึ่งนะคะบางทีเนาะ ไม่ว่าเราจะตัดสินใจยังไงนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คือมองว่ามันอยู่ที่ตัวเราเลือกความสุขของเราเอง เลือกในสิ่งที่เรามองว่าในอนาคตมันจะเป็นความสุขของเรานะคะ เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ คนที่จะตัดสินใจได้ดีที่สุดนะคะ ก็จะเป็นตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูพลังงาน ที่ไพ่สื่อนะคะว่าเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงอะนะคะ มีใครคนอื่นในใจไหมนะคะ เพราะว่าณตอนนี้เหมือนมีปัญหากันบ่อยครั้ง ถึงแม้จะอยู่ด้วยกันก็รู้สึกว่าเหมือนเราอยู่คนเดียวไม่ได้มีความสุขนะคะ ถ้าเป็นในช่วงเนี้ยโอกาสที่จะมีคนอื่นเข้ามาแทรกนะคะ ในไพ่ในพลังงานที่ไพ่สื่อก็คือมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือการมาพูดจาตกลงกันว่าจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณเลือกที่แบบว่าจะกลับมาคบกันเนาะ พลังงานที่ไพ่สื่อก็คือ ถ้ากลับมามันก็จะไม่ได้มีความสุข เพราะว่าคือมันอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละไม่ยอมลดอีโก้นะคะ มันก็เลยเกิดทำให้เกิดความรู้สึกว่าคือถึงจะอยู่ด้วยกันนะคะ มันก็ยังมีปัญหากันอยู่นะคะ หรือนะคะอีก message หนึ่งที่ไพ่สื่อนะคะ ถ้าตกลงจบความสัมพันธ์กันได้กันได้ด้วยดีนะคะ แน่นอนความเสียใจมันก็จะมีนะคะ แต่คุณอาจจะเสียใจแค่ชั่วขณะระยะเวลาหนึ่งและสามารถ move on ไปได้นะคะ แล้วก็จะมีรักใหม่ที่เข้ามา ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณ อันนี้ก็คืออ่านตามไพ่ที่เรา random นะคะ ทั้งหมดที่ไพ่สื่อ นะคะ ก็จะประมาณนี้